สวัสดีครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ สวัสดีนะครับ พ่อแม่แม่ FC นะครับ จากช่องน้องเปิ้ลนะครับ วันนี้ ดูนะครับ โต๊ะจีนช้างนะครับ วันนี้ ก็ขอแสดงความดีใจกับพังนำโชคนะครับ ที่ท่านได้บ้านหลังใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ช่องไอ้โมเมนะครับ นี่โห นี่ครับโมเมครับ กับน้องเปิ้ลนะครับ ทาโร่ครับ น้องใหม่นะครับ พลายเบนซ์นะครับ และเจ้าของพื้นที่คือพังนำโชคนะครับ วันนี้ขอแสดงความดีใจกับพังนำโชคด้วยนะครับ ที่ท่านได้บ้านหลังใหม่นะครับ ดูครับ ใหญ่มากนะครับ คือวันนี้ก็มีอาจารย์ครับมาสู่ขวัญนะครับ คุณพ่ออาจารย์ตุ๋ยนะครับ สู่ขวัญนะครับ วันนี้ครับ คุณพ่อครับสู่ขวัญครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อ ขอท่านจะได้ขัดข้องในพระทัย ขอให้สมหวัง สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเด้อ
นี่ครับ คุณพ่อครับสู่ขวัญนะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ
นะโมตัสสะ
พื้นที่ก็อยู่นะครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ เจ้าของสถานที่นะครับ ควาญพ่อนำโชคนะครับ กับคุณแม่ครับ วันนี้แสดงความดีใจกับท่านด้วยนะครับ ที่ท่านได้บ้านหลังใหม่นะครับ
โส ชูชะโก
ครับ
ทาสีสี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
วันนี้มากันครับ หลายช่องนะครับ
เทียน เครื่องสักการะบูชาแด่เทวดาฟ้าดิน
นะครับ ท่านอาจารย์ครับ สู่ขวัญนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เช้าๆ ก็ทางพังบานเย็นก็ได้ขึ้นบ้านใหม่นะครับ เสร็จพิธีเสร็จ นี่ก็ต่อด้วยนำโชคนะครับ
สักการะบูชา
ต่อด้วย
ของลูกของหลาน
พังนำโชคนะครับ
ทั้งหลาย
มาดูครับ มาดู มาดูครับ คุณช้างครับ รับประทานอาหารนะครับ รับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ วันนี้ของสถานที่ครับ ตัวแรกนะครับ พังนำโชคนะครับ พังนำโชค family นะครับ ต่อด้วยพลายเบนซ์นะครับ ต่อด้วยพังน้องใหม่นะครับ ต่อด้วย ต่อด้วยอะไรเนาะนี่ โอ้ โมเม อันนี้โมเมครับ ตรงกลางครับ ตัวเล็กๆ ครับ มาด้วยครับ ทาโร่นะครับ พลายทาโร่นะครับ ต่อด้วยครับ น้องเปิ้ลนะครับ นี่ครับ น้องเปิ้ลครับ ตัวนี้มีทั้งหมดหกตัวนะครับ มีน้องเปิ้ลนะครับ ยังไม่ได้บ้านกับเขานะครับ นอกนั้นได้บ้านหมดแล้วนะครับ มีบ้านอยู่แล้วครับ ตอนนี้มีน้องเปิ้ลนะครับ ฝากพ่อๆ แม่ๆ ครับ กดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้น้องเปิ้ลด้วยนะครับ น้องเปิ้ลอายุ 20 ปีนะครับ ทับได้แล้ว 8 เดือนกว่านะครับ ไม่รู้ว่าท้องหรือไม่ท้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้น้องเปิ้ลด้วยนะครับ นะครับ บุฟเฟ่ต์ครับ กินอย่างอร็ดอร่อยนะครับ วันนี้ครับ อิ่มหนำสำราญนะครับ วันนี้ โอ้โหครับ จะเลือกกินก็กินอะไรกินเลยครับ มีทั้งกล้วย มีทั้งอ้อย มีทั้งแตงโม มีทั้งมันแก้วครับ มีหลากหลายนะครับ อาหารการกินนะครับ วันนี้ครับ บุฟเฟ่ต์ช้างนะครับ นี่ครับ ดูครับ เจ้าของสถานที่ครับ เหยียบเล่นแล้วครับ อิ่มครับ อิ่ม อิ่ม อิ่มอกอิ่มใจครับ ดูครับ เล่นแล้ว เจ้าของสถานที่ครับ โอ้ พลายเบนซ์ครับ ทำไมเท่ได้ทาแป้งด้วย แสดงว่าไม่อาบน้ำมันเช้ามานะครับนี่ ดูครับ โมเมครับ มีการเอาแตงโมขึ้นไปบนหัวด้วยครับ ทั้งกินทั้งเล่นครับ มาดูกันครับ น้องเปิ้ลนะครับนี่ มาดูบริบทของพังนำโชคอยู่นะครับ ดูนะครับ สถานที่กว้างครับ ปิดทางนะครับนี่ ก็ขอแสดงความดีใจกับพังนำโชคนะครับ ที่ได้บ้านหลังใหม่หลบแดดหลบฝนได้นะครับ ครับ ดูนะครับ สวยอลังการนะครับ นี่นะครับ โอ้โห บุฟเฟ่ต์ช้าง ตอนนี้เริ่มจะอยู่แล้วครับ เลือกกินนะครับ กินตัวไหนก่อนครับ นานๆ มีทีครับ นานๆ จะมีบุฟเฟ่ต์อย่างนี้ครับ บุฟเฟ่ต์ครับวันนี้ครับ ขอบคุณสำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ ที่สนับสนุนครับ ให้พังนำโชคนะครับ ผลมงผลไม้นะครับ ที่ให้เพื่อนๆ ชาวช้างครับ เพื่อนๆ ช้างด้วยกันได้กินนะครับ วันนี้ ครับ นะครับ ครับ ท่านอาจารย์ครับ กำลังทำพิธีนะครับ วันนี้ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ อากาศวันนี้ดีมากนะครับ อากาศวันนี้ครับ เย็นสบายนะครับ ไม่มีแดด ไม่มีร้อนนะครับ วันนี้อากาศครึ้มเย็นสบายนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ นะครับ นะครับ เด็กๆ นั่งกินโค้กครับ วันนี้เด็กๆ ก็มาแสดงความดีใจด้วยครับ เป็นลูกพ่อควาญครับ เป็นลูกพ่อควาญเจ้าของสถานที่ครับ วันนี้ครับ มีขนมจีนนะครับ มีแกงไก่นะครับ วันนี้ครับ มีหัวหมูนะครับ วันนี้ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชื่อป้ายเขาครับ นี่ นำโชค จงใจงามครับ บ้าน FC พังนำโชคครับ ดูนะครับ นี่ครับ วันนี้ควาญเขียวก็มานะครับ วันนี้ครับ ควาญเขียวช่องโมเมนะครับ ก็มานะครับ ตอนนี้ปล่อยโมเมกินอยู่นะครับ ใกล้ๆ น้องเปิ้ลนะครับ วันนี้ มาดูนะครับ ยืนชัดกันนะครับ นี่ครับ เจ้าของสถานที่นะครับ ดูครับ วันนี้พ่อควาญของนำโชคนะครับ ได้ทำพิธีอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ ดูนะครับ พระอาจารย์ยังทำพิธีอยู่นะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้วันที่ 16 อีกนะครับ วันนี้รวยๆ ครับ รวยๆ กันทุกท่านนะครับ วันนี้วันหวยออกนะครับ วันนี้ วันนี้วันหวยออกด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 16 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูช้างกินกันนะครับ อาหารครับ วันนี้ไปดูครับ วันนี้ไปดูช้างกินกันครับ ไปดูช้าง ไปดูช้างกันครับวันนี้ โอ้โห บุฟเฟ่ต์นะครับ กินเลยครับ กินนอนอยู่นี่แหละครับ วันนี้ไม่ต้องกลับบ้านแล้วครับ ของฟรีนะครับ วันนี้แค่วันเดียวนะครับ ทั้งกินทั้งห่อ แต่ห่อไม่ให้ห่อครับ ให้กินอยู่นี่ เดี๋ยวนำโชคก็ได้มามัดวันนี้ครับ มามัดที่สถานที่ครับ สถานที่ใหม่นะครับวันนี้ น้องเปิ้ลนะครับ วันนี้น้องเปิ้ลเดินกินบุฟเฟ่ต์เลยครับวันนี้ <laughs> ตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ เลือกกินอะไรครับ น้องเปิ้ล วันนี้บุฟเฟ่ต์แล้ว ดูครับ นำโชคครับ เจ้าของสถานที่นะครับ วันนี้ มาดูครับ นำโชคนะครับ นำโชคนะครับ โอ้โหครับ วันนี้พลายทาโร่นะครับ โอ้ ไม่ใช่ครับ พลายเบนซ์นะครับ อันนี้พลายเบนซ์ครับ ทาแป้งครับ พลายเบนซ์นะครับ แสดงว่าเมื่อคืนนี่ไม่ได้อาบน้ำครับ อาบน้ำตอนเช้า ทาแป้งมาเลยครับ หอมมากนะครับ พลายเบนซ์นะครับ ชอบความสะอาดนะฮะ พลายเบนซ์นี่ ดูครับ ไม่เล่นดินด้วยครับ พลายเบนซ์ฮะ ชอบความสะอาดนะครับ โอ้โหครับ อันนี้กินอย่างอร่อยเลยนะครับ ตอนนี้ครับ นี่นะครับ น้องใหม่ครับ อันนี้น้องใหม่นะครับ นี่ตัวใหญ่กว่าเขานะครับ นี่น้องใหม่ครับ ตัวแรกก็จะเป็นน้องเปิ้ลนะครับ ตัวที่สองจะเป็นพลายนะครับ ดูครับ เจ้าของครับ โสดนะครับนี่ <laughs> พลายทาโร่นะครับ เจ้าของชื่อต้อมนะครับ โอ้ ช้างดาราครับตัวนี้ครับ น้องเมย์นะครับ น้องเมย์นะครับ ตัวเล็กกว่าเขานะครับ ตอนนี้ บอกเลยครับ น้องเมย์ครับ มาแสดงความยินดีด้วยนะครับ วันนี้น้องใหม่นะครับ
เอาให้จุใจเลยน้องใหม่
ดูครับ พลายเบนซ์นะครับ ดูเจ้าของครับ ทาแป้งให้แต่พลายเบนซ์นะครับ เจ้าของเคยอาบน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ไม่ได้อาบครับ อาบแต่เช้า
โอ้ ครับ แสดง โอ้ พลายเบนซ์นี่ เจ้าของสถานที่หันหลังให้นะครับ ดูนะครับ เจ้าของสถานที่ครับ พังนำโชคหันหลังให้แล้วครับ อิ่มนะครับ อิ่มอกอิ่มใจนะครับ ดูครับ เจ้าของสถานที่หันหลังให้แล้วครับ อิ่มอกอิ่มใจนะครับ เพื่อนๆ มาเยี่ยมครับ เพื่อนๆ มาให้แสดงความดีใจด้วยนะครับ วันนี้ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจครับ ไม่กินเลยครับ พังนำโชคนะครับ นี่ เป็นเจ้าของสถานที่นะครับนี่ ดูครับ ท่านอาจารย์ครับ ยังสู่ขวัญอยู่นะครับวันนี้ ดูครับ วันนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ วันหวยออกนะครับ วันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 เดือนอะไรเนี่ย
เดือนกรกฎา
วันนี้วันที่ 16 เดือนกรกฎานะครับ 2564 นะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้ครับ มีอยู่สองที่นะครับ ตอนเช้าเช้าตรู่นะครับ พังบานเย็นนะครับ ได้ขึ้นบ้านใหม่ครับ แล้วมาต่อด้วยพังนำโชคนะครับ วันนี้ ดีมากนะครับ วันนี้ครับ ครับ ท่านอาจารย์กำลังสู่ขวัญอยู่นะครับ วันนี้พรานเขียวครับ จากน้องเมย์ก็มาด้วยนะครับ มาให้ความแสดงความดีใจครับ กับนำโชคนะครับ ท่านเป็นสายบุญนะครับ ที่ประสานงานนะครับ ให้พังนำโชคได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านครับ พ่อควาญเขียวนะครับ จากช่องโมเมนะครับ ก็ขอฝากน้องเปิ้ลด้วยนะครับ ฝากช่องน้องเปิ้ลด้วยนะครับ ยังไม่มีบ้านอยู่กับเขานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้น้องเปิ้ลด้วยนะครับ นี่ครับ บายศรีสู่ขวัญนะครับ นี่ครับ ปล่อยน้องเปิ้ลอยู่คนเดียวนะครับ ตัวเดียวนะ ปล่อยน้องเปิ้ลอยู่กับเพื่อนนะครับ พ่อควาญไม่มีครับ เราไปดูน้องเปิ้ลกันนะครับ มาครับ โอ้ อาจารย์ครับ สู่ขวัญแล้วมาเยอะคนเอ่ยแล้วครับตอนนี้ นะครับ อยู่ใกล้กันนะครับ ครับ วันนี้ครับ วันนี้ท่านอาจารย์ครับ เหงื่อแตกครับ วันนี้หลายงานนะครับ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่หลายงานนะครับ วันนี้ท่านพ่ออาจารย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บริบทนะครับ ติดทางนะครับ ตรงที่สร้างโรงช้างพังนำโชคนะครับ ติดทางครับ จากตรงพังนำโชคไปหมู่บ้านของนำโชคนะครับ ประมาณสัก 700-800 ไม่ถึงกิโลนะครับ ประมาณสัก 700 เมตร 800 เมตรนะครับ ดูครับ อยู่แล้วครับ ตอนนี้กินแล้วอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เล่นแล้วนะครับ อยู่นะครับ ดูครับ เล่นแล้วครับ ตอนนี้ครับ อยู่แล้วครับ ดูครับ เจ้าของสถานที่ครับ ปลดปล่อยมาเลย <laughs> หันหลังมาให้เลยครับ ช็อตเด็ดๆ ไหนถ่ายดูหน่อย เอ้า เพื่อนกินอยู่ทางนี้ ปล่อยมาทางนี้ โอ้ครับ เจ้าของสถานที่ โอ้ ช็อตเด็ดนะครับ โอ้ครับ ครับ เจ้าของสถานที่ครับ ปลดปล่อยมาทางนี้เลยครับ โอ้
อันไหนยังไม่สุกแบกไปได้นะครับ กล้วยนะครับ น้องควาญช้าง
ดูนะครับ ดูครับ โมเมครับ เล็กกว่าเพื่อนนะครับ วันนี้น้องสุดนะครับนี่ พลายเบนซ์ก็เหงื่อแตกพลั่กแล้วครับ ตอนนี้พ่อควาญนะครับ <laughs> ร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนแล้วครับ พ่อควาญนะครับ วันนี้ ดูพ่อควาญร้อนแล้วครับ ตอนนี้ ดีนะ พ่อควาญน้องเปิ้ลนี่ได้ลงมาข้างล่างครับ ปล่อยเลยครับ พ่อควาญไม่ได้อยู่ข้างบนครับ วันนี้ดีแล้วครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้ครับ บุฟเฟ่ต์ครับ กินจนเหลือนะครับ วันนี้เล่นแล้วนะครับ อิ่มครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณทางเจ้าของสถานที่นะครับ พังนำโชค family นะครับ ที่ท่านได้มีฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่นะครับ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนพังนำโชคนะครับ ที่ท่านได้มีบ้านหลังใหม่ๆ ได้อยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ดูนะครับ อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ นี่แหละว่าบุฟเฟ่ต์ช้างนะครับ ไม่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับว่าบุฟเฟ่ต์จริงๆ นะครับ นี่ กินจนเหลือ กินจนเหลือนะครับ ดูครับ ทาโร่ออกมาทำไมนี่ โอ้ย พ่อควาญหิวน้ำ พ่อควาญหิวน้ำนี่ นี่ครับ ท่านอาจารย์ยังสู่ขวัญอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ มาดูกันนะครับ โอ้โห ครับ ทำพิธียาวเลยนะครับ ฤกษ์งามยามดี อากาศดีมาก เย็นสบายนะครับ วันนี้เย็นสบายนะครับ มีเด็กๆ มาแสดงความดีใจด้วยนะครับ เป็นลูกๆ ของพ่อควาญนะครับ เป็นลูกหลานนะครับ เป็นลูกหลานนะครับ นะครับ
ไปอย่ามาสมซ้อน กายากอะไรปากปากกระปองจอมเจ้าคอยสับเวย เชิญเด้อ เชิญทั้งคนทั้งนั้น คนที่คุ้มเพื่อน เป็นคุ้มคุ้มเพื่อนเลื่อน เพี้ยนเป่ากระเตามา วันเอ้ยนั่นอย่าสายเป่าไปขึ้นหลังมาเด้อ มาขึ้นหลังคนสิมังติดข้อสลิดที่กะทาง เชิญเด้อ เชิญทั้งคนคุณจะโลสร้าง มีกำลังทั้งแข็งคอเสียกำลังต่อต้าน ที่ดอกไม้คำเลย
มาเจอคนเอ่ยนะครับ วันนี้ครับ มาเจอคนเอ่ยครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
เชิญเด้อ เชิญจะมากินไก่ต้ม
นี่ครั้งที่สองแล้วนะครับ สามครั้งนะครับ ก็จบพิธีนะครับ มาเจอคนเอ่ยนะครับ
เชิญเด้อ เชิญทั้งขวัญโลหิตตั้งนั้นไฟในกระปุกเลือด เชิญเด้อทั้งคนที่โตไข่ขัดทิ้งราคาเนื้อ ให้จะมาสูงงามกันที่กำลังสวยไข่ขัดเมื่อให้ส่งน้ำอาบสี เชิญเด้อ เชิญทั้งคนอันสูงน้ำในตากะไหลหยาดไหลผ่านท้องสมองเส้นสะพานตา เชิญเยอะทั้งคนมาสาน้ำน้ำมันเหลวกะไหลออก ไหลออกเข้าเที่ยวเท้ากะตัวคิง กะนิ่งถึงสุมเสื้อ คุณจะโลสร้างไงพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย ตาใสๆ น้อยๆ ตอนได้กระดังคุณเด้อ เจ้าอย่าไปอยู่ส่วนกะมุนป่าไพนา ให้จะมาเฮือนซานอยู่สำบายให้ฮ้อน ให้จะมาสมซ้อน
นี่เราไปดูช้างกันนะครับ กินนี้เป็นยังไงครับ อิ่มหรือยังครับ โอ้โห อยู่แล้วนะครับ วันนี้ครับ หันหลังให้แล้วครับ ทุกตัวครับ อยู่นะครับ กินจนอยู่นะครับ นี่บุฟเฟ่ต์นะครับ อยู่แล้วนะครับ นี่ เอาจริงอะอยู่แล้วครับ น้องเปิ้ลนะครับ หันหลังให้แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ ทาโร่ก็กินด้วยมือ <laughs> อยู่ครับ ทาโร่นะครับ กินด้วย น้องเปิ้ลหันหลังให้แล้ว โอ้โห เปิ้ลไปไหนน่ะ มาเร็ว นะครับ อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ โอ้โหครับ ช้างทุกเชือกครับ หันหลังให้แล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โหครับ ครับ เสร็จพิธีแล้วนะครับ วันนี้ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เสร็จพิธีนะครับ วันนี้ครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้เสร็จพิธีแล้วนะครับ พระอาจารย์ก็เสร็จพิธีนะครับ ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็พังนำโชคก็ได้มาอยู่ที่บ้านหลังใหม่นะครับ โอ้โห กันแดดกันฝนได้อย่างสบายนะครับ ดูครับ มาดูกันพังเปิ้ลนะครับ โอ้โหครับ หันหลังให้แล้วนะครับ วันนี้อิ่มนะครับ อิ่มอกอิ่มใจครับ แสดงความดีใจกับพังนำโชคนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ ที่ท่านให้น้องเปิ้ลมาได้ร่วมงานครับ แสดงความดีใจขึ้นบ้านหลังใหม่นะครับ มาดูกันนะครับ หลังคานะครับ สวยมากนะครับ มีหลบที่หลบแดดหลบฝนนะครับ นี่ ดูนะครับ ดูครับ น้องเปิ้ลเป็นไรนี่ ทำไมวันนี้ไม่กินเลย อิ่มเหรอ ดูนะครับ อิ่มนะครับ น้องเปิ้ลอิ่มแล้วครับ หันหลังเลยนะครับ วันนี้ โอ้ครับ ทุกทีนี่จะหันสู้ วันนี้ไม่มีตัวไหนสู้ครับ เจ้าของสถานที่ก็หลบครับ หันหลังให้เหมือนกันนะครับ เจ้าของสถานที่ พังนำโชค ดูนะครับ ไม่มีครับ อิ่มครับ อิ่มบุญ อิ่มหนำสำราญนะครับ อิ่มอกอิ่มใจนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ โอ้ ท่านอาจารย์นะครับ ได้เอาน้ำมนต์ไปโปรยครับ ให้มีความสุขครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ ทุกท่านนะครับ พ่อแม่ FC ด้วยนะครับ วันนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ กับทุกเชือกนะครับ วันนี้ ดูครับ พระอาจารย์หน่อย สาธุ
ไหลมาเทมา ดูครับ เด้อ สี่ทิศแปดทิศ อึ้งตึง อึ้งตึง
ครับ
อึ้งตึง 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 ตาริโย ริโย นะโมตะโปยา
โอ้ ครับ วันนี้ครับ สุดยอดนะครับ อาจารย์ครับ โปรยน้ำมนต์นะครับ วันนี้ ฤกษ์งามยามดีนะครับ ยามดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบพ่อแม่นะครับ วันนี้ครับ ขอบคุณนะครับ ดูครับ น้องเปิ้ล ทำไมถึงหันหลังงั้นนะครับ อยู่เลยนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้น้องเปิ้ล อะไร หันหลังให้ทำไม โอ้ครับ อยู่ครับ อยู่นะครับ โอ้ โมเมครับ โมเมครับ ยังเล่นอยู่นะครับ โมเมนะครับ จากพ่อควาญเขียวนะครับ ตอนนี้ครับ โอ้โห ยังกินอยู่นะครับ โมเม ทั้งกินทั้งเล่นนะครับ ดู รอแล้วนะครับ โมเมนะครับ วันนี้ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญนะครับ ให้ทางช่องน้องเปิ้ลด้วยนะครับ ยังไม่มีบ้านอยู่กับเขานะครับ ตอนนี้ครับ นอกนั้นมีหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ พลายเบนซ์ก็มีบ้านหลังสวยๆ นะครับ พลายทาโร่ก็มีบ้านสวยๆ นะครับ พังนำโชคนะครับ ครับ น้องโมเมก็มีแล้วนะครับ ยังเหลือแต่น้องเปิ้ลนะครับ ส่วนน้องใหม่ก็มีแล้วนะครับ เหลือน้องเปิ้ลตัวเดียวนะครับ ที่ยังไม่มีบ้านใหม่ครับ ขอฝากพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญด้วยนะครับ ให้ทางช่องน้องเปิ้ลด้วยนะครับ ขอจบรายการคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้าภาพนะครับ นู่นครับ ยังทำพิธีอยู่นะครับ อยู่นะครับ ผูกข้อต่อแขนให้พังนำโชคนะครับ ได้ไปอยู่บ้านหลังใหม่นะครับ ในวันนี้นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ก็ขอให้มีลูกมีหลานนะครับ เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ